สวัสดีครับพี่น้อง ทางฝั่งลาว បងប្អូនខាងកម្ពុជា แล้วก็ต่างๆ ประเทศนำเด้อครับผม <laughs> พบกับป้าหมีกินแซ่บช่อง PARMEE CHANNEL นะครับผม นี่เลย <laughs> ป่นปลาทูข้นๆ กินกับข้าวปุ้นครับผม <laughs> โอ้โห อันนี้มีผักหลากหลายเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ลุยเลย <laughs> เดี๋ยวกินไปคุยกันไปเนาะครับผม เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนนะครับ ครับผม แซ่บ មកបងប្អូន អានេះនំបញ្ចុកដាក់ជាមួយនឹងអីបុកអំព្រឹកปลาทู ไอ้ត្រីធូបាទ អូហូ ឆ្ងាញ់เลยបាទនេះ ហើយនំបញ្ចុកមានពណ៌បែបស្អាតស្អាត Okay, so my friends, come to together. This one, the fermented rice noodle, yes. And we have to keep up this one. You see the like the crowns mackerel, the crown mackerel, yes. Oh, and also the chili. I think maybe the chili is like the sauce, like the not enough พริก มันละบ่ อ่ะ เดี๋ยวขอชิมเบิ่งก่อนนะครับผม
เอาพริกอยู่บ่
สุดยอดเลยครับผม แซ่บ นี่เลย แซ่บ เจอมาละ ลูกยังไง ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง ไอ้ป่นปลาทูแบบข้นๆ เนาะ ครับผม แซ่บ ข้าวปุ้นโลนึง ขอจักหน่อย อันนี้เติมไอ้ป่นปลาทูข้นๆครับผมนี่ แซ่บครับผม
ว่าบ่โหลด หืม
ใส่พริกแบบ ออกแดงๆเนาะ แซ่บครับ សាកធ្វើមើលណាបងប្អូននេះនំបញ្ចុកដាក់ไอ้ទឹកអំព្រឹកปลาทูបាទ You have a lot of the vegetable that's very delicious to eating. So I want to try this. Cannot. บ่งามปานใด
ไหนมือไปนิดเดียว
ปนปัวสำนี้แหละ ดีเลย มีแต่ลูกไง แบบ สดๆดีเลยครับผม โอ้มีกลางนำ ทานได้ผักหลากหลายเลยครับผม มีปลาหมึกแดดเดียวนำ ไข่เต็มเลยครับผม คำมันไงโพด นี่เลยคำบักไงเลยครับผม <laughs> ដាក់មួយម៉ាត់មួយម៉ាត់ឲ្យពេញពេញមាត់ហើយឆ្អែតបាទ <laughs> แซ่บ วันนี้เก็บไม้ได้สดๆ เลยครับผม <laughs> เจอเป็นดงเลยครับผม พันธุ์นี้สุดยอด จุก นี่เลย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ